/2ใช่ไหมคะ
2/2ค่ะ เขาพร้อมแล้วนะคะมีประดาไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าพร้อมเสมอ
แหม แล้วขอเสียงแฟนคลับหน่อยสิ2/2อยู่ไหนจ้า วิวโอ้ยวิว เออนี่มาจริงมาจริง
มาจริงจังมากนะ
<laughs> โอเคค่ะ
มาเพราะว่ามาชุดชื่อชุดการแสดงนี้ค่ะ มาทันเวลาพอดี
มาทันเวลาพอดี
ค่ะพบกับ2/2เลยค่ะ
ฉันกลัวฝนตก ฉันกลัวฟ้าร้อง ฉันกลัวรถติดเป็นเวลานาน ฉันกลัวความมืด ฉันกลัวความเหงา ฉันกลัวตื่นเช้าไม่เจอใครเลย การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตาย จนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี มีเธอทำอะไรมันก็ดี คือเธอที่คอยปกป้องฉัน กลางคืนกลางวันก็ยิ้มได้ทั้งวัน เป็นอะไรที่เธอน่ะรู้ทัน เป็นอะไรที่เธอน่ะเข้าใจ ได้มีเธอแบบนี้ไม่มีเรื่องไหนที่ต้องกลัว การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตาย จนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี การอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตาย จนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดี มาได้ตรงเวลาพอดี มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี
มิสกาญจนา